สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม Nae Thachakorn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีตรวจสอบความปลอดภัยจากการละเมิดข้อมูล และเว็บไซต์ที่ไม่ปลอดภัย รวมไปถึงอื่นๆนะอย่างเช่นนะฮะตรวจสอบการอัปเดต รหัสผ่าน รวมไปถึง Safe Browsing นั่นก็คือการท่องเว็บที่ปลอดภัยนะครับโอเค เราไปดูวิธีการทำกันเลย อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store ปุ๊บ แล้วพิมพ์คำว่า Chrome C H R O M E นะครับ หลังจากนั้นก็กดค้นหาด้านล่างปึ๊บนั่นก็คือ Google Chrome นั่นเองนะครับ แตะไปที่ไอคอนหนึ่งทีขยายให้มันใหญ่ขึ้น หลังจากนั้นทำการอัปเดตครับคุณผู้ชม แตะเข้าไปเลยเพื่อทำการอัปเดตปั๊บแล้วก็รอสักครู่นะครับ อัปเดตเสร็จแล้วก็เปิดใช้งานครับปึ๊บเมื่อมาถึงหน้านี้ก็ไปที่ 3 จุดด้านบนขวามือครับปึ๊บมาที่การตั้งค่าครับปึ๊บหลังจากนั้นปัดขึ้นเล็กน้อยนะครับ ดูหัวข้อนี้ครับการตรวจสอบความปลอดภัย แล้วก็คลิกเข้าไปครับปึ๊บนะครับ เราจะเข้ามาสู่นะครับ ในส่วนนี้นะจะบอกว่าโคมช่วยคุณปลอดภัยจากการละเมิดข้อมูล เว็บไซต์ที่ไม่ปลอดภัยและอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดตรหัสผ่าน Safe Browsing นะฮะการท่องเว็บแบบปลอดภัยนั่นเอง เราก็ทำการตรวจสอบเลยนะครับปึ๊บรอสักครู่นะครับนะครับ ตอนนี้นั้นทำการตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปรากฏว่าของผมไม่มีปัญหานะครับ จะเป็นเครื่องหมายถูกนั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งถ้าเราใช้งานนี้บ่อยๆนะครับ เราจะสามารถใช้งานในการที่เรียกได้ว่านะครับท่องเว็บหรือว่าใช้งานเกี่ยวกับพวกแอปต่างๆเนี่ยนะฮะอย่างปลอดภัยนั่นเองเนื่องจาก Google เป็นตัวสแกนนั่นเองนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าอะไรถ้าเกิดเราไม่มีการตรวจสอบเลยอ่ะบางทีอาจจะมีเว็บไซต์ที่ไม่ประสงค์ดีนะครับนะฮะโอเค ตอนนี้มันเข้าไม่ถึงเราหรอก แต่พวกนี้มันจะมีการอัปเดตนะฮะพวกสแปมอะไรพวกนี้จะมีการอัปเดตตัวเองเพื่อที่จะเจาะเข้ามาในมือถือหรือว่าข้อมูลของเรานะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหมั่นตรวจสอบและหาวิธีป้องกันเสมอนะครับคุณผู้ชมโอเค ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดแชร์นะครับแล้วก็กดไลค์ให้กับช่อง Nae Thachakorn ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมช่อง Tip and Trick for you ด้วยนะครับ ผมจะมีลิงก์ให้คุณผู้ชมติดตามที่ด้านล่างคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ผม Nae Thachakorn ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ